เด็งเ่นีฬาตล่นกีฬาตอเล่กีาตล่นกีฬาต้อนกี้องเล่าลกีาต้องเล่นกาล่นกีฬา้องเล่นกีฬาต้องเต้องเล่นกต้องเล่น้งเล่นกีฬาตอ่าองเล่นกีฬ่นกีฬาต้องเล่นกีฬาตองเ้เล่นกีาตองเล่นกองเล่นกีฬาองเล้อตเล่ากีนกีฬาตอง คนนน่าัมรใดดิ Ah! Uh ah! -huh.